เอาละครับเอาละครับ เอาละครับเอาละครับเอาละครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ ครับผมสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาลองเทสหมาย หลังจาก พายุเข้ามาหลายวันน้ำก็จะเยอะมากนะฮะตอนนี้ ปกติน้ำจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาจะเสมอฝายแล้ว เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหมฮะ โอเคครับผมไป เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาละครับเอาละครับ โอ้ ฮะไซส์สวยเลยครับผม ยอด โอ้ยเหยื่อนายหนวดไม่ทำให้ผิดหวังครับ สุดยอดครับตัวนี้ สวยครับ ยอดเลยครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ โอ้ ตัวสวยครับ ตัวที่สองมาแล้วแต้มสวยครับผม สุดยอดครับ สุดยอด คันเล็กอีกแล้วหมานจริงๆคันเล็กโอ้โหคันเล็กอีกแล้ว สุดยอดนะคันเล็ก3ตัวแล้วคันเล็กคันเดียว3ตัวสุดยอดครับ คันเล็กอีกแล้วครับพี่น้อง อีกแล้วคันเล็กอีกแล้วฮะ หมานจริงๆครับคันนี้3คันลงที่เดียวกันกินอยู่คันเดียว ส่งงานครับผม4แต้มครับวันนี้4แต้ม นะไซส์สวยครับ กับเหยื่อนายหนวด เหมือนเดิมครับผม โอเคครับขอบคุณครับผม